สวัสดีครับช่องลิลูมูพาทัวร์วันนี้เรามาที่ตลาดบ้านหัน จังหวัดสารคามนะครับ เรามาดูบรรยากาศ ด้วยกันนะครับ จุดตรวจโควิดครับผม ของ ตลาดบ้านหัน เรามาเดิน ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ จุดฆ่าเชื้อ ครับชมช่วงบรรยากาศเช้ามืดนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การ หาดูวัว ตลาดบ้านหันนะครับ วัวเยอะมากจริงๆครับ ครับผมอยู่ที่บ้านหันนะครับตอนนี้เราจะพาป้า เตี้ยนะครับในห้อยหญิงของเราหาซื้อวัวขุนนะครับเรามาดูด้วยกันว่าเราจะได้วัวขุน ที่เรา ต้องการหรือเปล่าเราไป ติดตามชมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนได้แล้วครับได้วัวขุนแล้วครับตัวหนึ่งแล้วครับ
เจ้าไก่เหรอ
ได้ไปแล้วตัวหนึ่งครับในห้อยเตี้ยของเราได้แล้วครับ จากพ่อค้า นะของเรานะครับ ได้ไปหนึ่งตัวแล้ว
บ่มีตุ่มติ
บ่มีจ้าบ่มีบ่มีบ่มี แม่นจ้าหัวเจ้าของ
จบที่ราคาไหนครับ
31,500จ้ะ
31,500ครับขอบคุณคุณพี่มากครับเราได้วัวขุนไปตัวหนึ่งแล้วครับ
หูจ้าหูแม่นหูจ้าบ่ดอกก็
นะครับในหอยเตี้ยของเราได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ครับผม
สารคามเนี่ยบ้านหินลาด
แล้วเราติดตามตัวต่อไปครับผมครับ เราได้ตัวที่สองแล้วนะครับลูก KF31 นะครับวัวขุนวัวพ่อพันธุ์ก็ได้นะครับ หญิงห้อยเตี้ยของเราก็ได้วัวอีกตัวหนึ่งนะครับ
แม่มัน
จบที่เท่าไหร่นะคุณป้าราคาจบที่เท่าไหร่ครับ
30,000จ้ะ
30,000
ขายได้30,000
30,000นะครับ
จ้ะ
ในห้อยหญิงของเราจบที่30,000นะครับ
ไปดู
นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศวัว นะเรามาดูด้วยกัน เรามาดูด้วยกัน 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 นะครับ ครับผมนายฮ้อยเตี้ยเราก็ได้ตัวที่สามแล้วครับนายฮ้อยหญิง เดี๋ยวถามพี่นายฮ้อยด้วยกันว่าเราจบที่ราคาเท่าไหร่ครับ จบที่เท่าไหร่นะครับ
ได้ก่อนครับ
จบที่เท่าไหร่นะครับ จบราคา
25,000 ครับ
25,000 นะครับ ก็ขอบคุณคุณพี่มากที่นำเรามาชมดูวัวครับ เราได้เห็นถึงบรรยากาศที่สวยงามครับ วันนี้เราก็ได้วัวขุนตามที่เราได้เป้าหมายนะครับ นายฮ้อยหญิง นี่คือบรรยากาศชีวิตคนอีสาน บรรยากาศชีวิตคนที่หาอาชีพเกี่ยวกับวัวขุน วัวเลี้ยง ต้นน้ำนะ มีหลากหลายนะครับ ทุกคนก็จะใช้อาชีพการเกษตรนี่แหละ ดูแลครอบครัวทางภาคอีสาน เราเห็นว่านี่คือบรรยากาศที่ดีนะครับ ที่บรรยากาศที่นำเราไปสู่สถานการณ์ทุกอย่างในการ โอ้โห นะครับ
เดี๋ยวผม
นายฮ้อยหญิงของเราใจป้ำนะครับ นี่ นี่ เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ นี่ครับ ใจถึงครับ ใจฮ้อยหญิงนะครับ ใจป้ำใจสู้ครับ เรื่องราคาไม่เกี่ยงครับ สู้เต็มที่ครับ ก็พาชมบรรยากาศด้วยกันครับ
สวัสดีครับ